กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ TomStory ครับ Car X Lifestyle ครับ มาใน EP นี้นะฮะทอมมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ กับงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งผู้ที่ชื่นชอบรถและก็รักรถนะฮะ กับงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้ครั้งที่ 42 แล้วครับ แน่นอนครับ ในปีนี้เองทอมมาอยู่ที่บูธนี้เลยครับ บูธของ MAZDA ครับ ในปีนี้ MAZDA จัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วก็รวมไปถึงรถรุ่นต่างๆ ที่จับมันในงานนี้เรียกได้ว่ามาครบทุกรุ่นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารจากทาง MAZDA กันหน่อยดีกว่านะครับว่าในปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับ MAZDA ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เนี่ยฮะทอมมายืนอยู่กับผู้บริหารจากทาง MAZDA ครับผมนั่นก็คือพิธีนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พิธีแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงดีกว่าเชิญครับ
ครับผมทีเพิ่มพงพันธ์นะครับก็ดูแลในส่วนของการตลาดและก็รัฐกิจสัมพันธ์บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยครับผม
ครับ งั้นทอมขออนุญาตเรียกพิธีกันแล้วกันนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าในทุกๆ ปีกับงานบางกอก International Motor Show เนี่ยเราจะมาเจอพิธีกันตลอดนะฮะกับบูธ
ครับ
MAZDA ในปีนี้เองครับกับบูธ MAZDA มีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับพิธี
ครับคอนเซปต์เราก็คือ ช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่เราผ่านสถานการณ์โควิดมานะครับเราก็เข้าใจว่าทุกคนอยากจะได้ข่าวดีเนาะอยากจะได้ข้อเสนอดีๆอยากจะได้รถดีๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปีนี้คอนเซปต์เราก็คือการเอารถรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวมาจัดแสดงพร้อมกับแพ็กเกจรุ่นพิเศษต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็ข้อเสนอพิเศษต่างๆเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ
ครับผม ครับ อือฮึ
เรียกได้ว่าดีที่สุดในปีนี้นะครับ
ครับผม เรียกว่าจัดชุดใหญ่ให้กับแฟนๆ MAZDA เลยนะฮะ
ใช่ครับ
และอะไรที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในบูธปีนี้บ้างครับพี่ที
ครับไฮไลท์เราไฮไลท์แรกเลยก็คือบนเวทีนี้นะครับคือ
ครับ คันนี้เลย
คันนี้เลยฮะ
นี่
All New MAZDA BT-50
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะครับ
ครับ
BT-50 Kensho
ครับ
นะครับ BT-50 เองเนี่ยเพิ่งปรับโฉมใหม่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับตัวนี้เองเนี่ยเราก็จับเขาเนี่ยมาแต่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่อย่างที่เรียนว่าชื่อ
อือฮึ ครับ
Kensho
ครับ
Kensho นี่คือการเอารุ่นยกสูงนะครับหรือว่า
อา
High Racer นะครับคือขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนะครับซึ่งมีทั้ง4ประตูนะครับและก็2ประตูแต่รุ่นนี้คือรุ่น4ประตู
ครับ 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 ครับผม
นะครับเราหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ชุดแต่งไม่ว่าจะเป็น กาบหน้านะครับหรือว่า
ครับ
styling bar roll bar นะครับ
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งที่ช่วยเสริมในเรื่องของ aerodynamic
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ลุคของตัว High Racer เนี่ยหรือว่าไอตัว
ครับ
BT-50 ยกสูงเนี่ยมันดูสปอร์ตแล้วก็ดุดันขึ้นครับผมก็จะเป็นชุดแต่งที่ดีไซน์โดยดีไซเนอร์ของ
ครับ อืม อือฮึ
MAZDA
โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ดังนั้นเรียกได้ว่าชุดแต่งตัวนี้ออกมากับ BT50 เนี่ยถือว่าพอเหมาะพอดีเพราะว่าถูกดีไซน์โดย MAZDA เอง
ใช่ครับ
นอกจากตัว BT50 แล้วครับ แล้วในรุ่นอื่นๆ มีอะไรพิเศษอีกบ้างไหมครับพี่ที
ครับ Mazda 2 นะครับ
อ่าฮะ
Mazda
Mazda 3
3 นะครับซึ่ง2รุ่นนี้เป็นรถยนต์นั่งนะครับที่มีให้เลือกทั้ง
ครับ
4 ประตูกับ 5 ประตูนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ CX-3
ครับผม
CX-3 จะเป็น Compact Crossover SUV
ครับ
นะครับ 3 รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษที่เราใช้ชื่อว่า Black Edition
ครับ
Black Edition คือการเอาชุดแต่ง Aero Part
อ่าฮะ
เข้ามาในการที่จะแต่งให้เกิดความเป็นสปอร์ตและดุดันเช่นกันนะครับ จะเป็นลักษณะของการใช้สีดำของชุดแต่งบังคับให้เกิด
ครับผม ครับ ครับ
combination ของสีระหว่างสีดำกับสีตัวรถ ให้เกิดความดุดันมากขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับผม
อันนี้คือ Black Edition
อ่าฮะ
นะครับ ถัดไปจะเป็น CX-30
ครับ
CX-30 จะมาพร้อมชุดแต่งที่เราใช้ชื่อว่า Signature Style
ครับ
Signature Style เนี่ยเป็นชุดแต่งแท้จากมาสด้าประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เราเลือกใช้วัสดุที่เป็นสีดำกับโครเมียมนะครับให้ความหรูหราพิถีพิถันแล้วก็ให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจพิเศษที่เรานำมาเปิดตัวในงาน
ครับ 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 อือฮึ ครับผม
ครับผม
โอ้โหก็เรียกได้ว่ามี รูปแบบของ Mazda ให้ลูกค้าหรือว่าแฟนๆ
ครับ
Mazda ได้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญนะฮะใครที่เป็นแฟน Mazda อย่าลืมครับมาที่บูธของ Mazda ได้เลยนะฮะกับงาน Bangkok International Motor Show ครับอีกหนึ่งคำถามไม่ถามไม่ได้พิธีแน่นอนใครมาที่บูธ Mazda ต้องการโปรโมชั่นพิเศษจาก Mazda
ครับผม
ในปีนี้ Mazda มีอะไรเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆของ Mazda ไหมฮะ
ครับเรามีข้อเสนอพิเศษสุดแห่งปีเลยนะครับ
ครับ
เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%
ครับ
นะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับ
ครับ
มีในเรื่องของการขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพนะครับจาก
ครับ
3 ปีเป็น 5 ปีนะครับ
ครับ
เป็น worry free นะครับ
ครับ
มีในเรื่องของฟรี ค่ารักษาตามระยะทางนะครับหรือว่า
ครับ
Mazda Care นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจองในช่วงเวลางานนะครับเรายังมีคูปองน้ำมันฟรีสูงสุดถึง
ครับ
10,000 บาท
โอเคนะครับ
ครับผมก็เป็นข้อเสนอดีๆที่ตั้งใจจริงๆนะครับอยากจะให้ลดภาระในการซื้อ
ครับ อือฮึ ครับ
และการครอบครองรถนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครับ
ครับผม โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมว่าแฟนๆของ Mazda ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับกับบูธของ Mazda ในปีนี้กับงาน Bangkok International Motor Show ครับยังไงต้องขอบคุณพี่ทีอีกครั้งนะฮะที่มาให้ข้อมูลกันในครั้งนี้ขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีครับผม
และภายในบูธของ Mazda เองนะครับต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆครับในปีนี้กับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ เหมือนกับรถที่อยู่ด้านข้างทอมครับนี่คือ Mazda 3 ที่ถูกตกแต่งใหม่นะครับด้วยชุด Black Tone Edition ครับทำให้รถคันนี้ดูดุดันเนียนแล้วก็ดูลงตัวกับรถมากๆเลยนะครับต่างของเจ้า Mazda 3 Black Tone Edition จะเห็นว่าจะมีสเกิร์ตด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับไล่เลียงมาจนไปถึงด้านหลังนะครับ ทำให้ Mazda 3 คันนี้ดูแตกต่างแล้วก็ดูมีความหล่อเหลายิ่งขึ้นนะครับ นอกจากชุดนี้แล้วยังมีตัวเราไปดูกันดีกว่า มาถึงคันนี้ครับคือ Mazda CX-30 นะครับ ซึ่งถูกตกแต่งด้วยชุด part ที่มีชื่อว่า Signature Style นะครับ ต้องบอกว่า Signature Style เนี่ยชุด part ของเขาจะบ่งบอกถึงความหรูหราและความ Luxury มากขึ้นนะครับ แน่นอนจะมีการใส่ชุด part เพิ่มเข้าไป เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูหล่อขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวครับ ชุด part ของเขานะครับจะมาทางด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับผมจะต้องบอกเลยนะฮะว่าพอเห็นตรงนี้แล้วมันดูหล่อมากจริงๆ ในส่วนด้าน CX-30 คันนี้นะครับก็ทำให้รถคันนี้ดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ Signature Style กับ Mazda CX-30 หล่อทีเดียวฮะ และนี่ก็คือนะฮะที่ Mazda กับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้ครับ แฟนๆของ Mazda ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สามารถมาชม Mazda ตัวจริงได้ในบูธนะครับ และแน่นอนครับว่าทุกรุ่นจัดเต็มจัดหนักจริงๆ ทั้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใครที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งกับชุด part ที่ Mazda ใส่มาให้ ไม่ว่าจะเป็น Black Tone Edition หรือว่า Signature Style ผมว่าน่าจะถูกใจสำหรับสาวกของ Mazda ทุกๆท่านนะครับ เอาละครับวันนี้เวลา TomStory Car X Lifestyle คงจะหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ แน่นอนว่าใครที่อยากชมรถรุ่นไหน อยากให้เราไปรีวิวรุ่นอะไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลย ถ้าเราทำได้เราแน่นอนครับ วันนี้ทอมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย